สีย มันจะเอาเงินจากไหนมาสร้าง ถ้ามวลชนไม่ช่วยจะเอาเงินมาจากไหนฮะถ้าเอาเปรียบเทียบนะครับศักยภาพหรือเปรียบเทียบแบบนปชคุณก็ไม่ต้องคิดเพราะฉะนั้นไม่ใช่การต่อสู้นั่นคือการ set up แต่การต่อสู้ที่แท้จริงประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการดูแลสถานีก็เป็นสถานีประชาชนถามว่าค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟต่อเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนละสามหมื่นกว่าบาทค่ากิจกรรมต่อเดือนหนึ่งประมาณแสนกว่าบาทคุณจะเอาเงินจากไหน ผมก็ต้องทำธุรกิจทำธุรกิจเพื่ออะไรเพื่อเอาเงินมาหมุนไง ทำธุรกิจในการขายยาเพื่อที่จะมีเงินในการขับเคลื่อนไง ผมไม่ต้องไปแบมือขอใครหรอกครับเพราะว่าผมมีธุรกิจที่ผมสามารถเดินได้ของผมผมมีวิชาชีพผมมีอาชีพทำฮะ ผมไม่ได้เป็นเที่ยวไปเป็นขอทานฮะเอาเงินมาใช้ส่วนตัวเหรอ ผมมีปัญญาไงผมมีฝีมือผมไม่จำเป็นที่จะต้องทำกระจอกกระจอกอย่างนั้นหรอกฮะ เพราะศักยภาพเรามีเรารู้ว่าถ้าเกิดเราทำงานอย่างนี้เราต้องเดินยังไง เราต้องรอบคอบขนาดไหนเราต้องวางอะไรไว้บ้างที่เราจะต้องทำแบบนี้ต้องเตรียมอะไรไว้บ้าง ถ้าคุณไม่มีอาชีพคุณมาแบมือขอคุณก็เป็นขอทาน ผมจะมาบอกว่าผมแบบวันนี้นะเป็นแบบนปชผมไม่ใช่เป็นแบบนปชเพราะนปชได้รับเงินเดือนจากพรรคเพื่อไทยแต่ผมไม่ได้รับเงินเดือนจากพรรคเพื่อไทยแม้แต่บาทเดียวสตางค์แดงเดียวแต่ผมใช้การทำอาชีพของผมในการเป็นแกนนำในการทำสถานีวิทยุผมไม่ได้ไปแบมือขอใครอะเพราะผมมีปัญญาผมมีสมองผมมีสองมือสองตีน ที่สามารถทำมาหากินของผมได้ โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนเงินมวลชนเอามาใช้ส่วนตัวแต่เงินกิจกรรมมวลชนต้องออกนั่นเป็นหน้าที่ของมวลชน คุณไม่ออกไม่ได้คุณต้องออกคุณต้องมีส่วนร่วมไม่ใช่ให้คนอื่นแบกเพราะผมไม่ใช้วิธีการบริหารแบบนปชไง เพราะผมบริหารแบบผมว่าผมต้องอยู่ให้ได้ แล้วต้องไม่เดือดร้อนมวลชนมวลชนจะออกมาเดือดร้อนได้อย่างเดียวคือมาร่วมกิจกรรมแล้วคุณต้องจ่ายค่ารถเอง ถ้ารถมีห้าคันคุณก็ต้องเฉลี่ยเงินออกมาคุณต้องช่วยกันบริจาคไอ้คนไหนที่ออกไปไม่ได้ ไอ้คนไหนที่ติดภาระไม่ทำงาน ทำงานอยู่ไม่สามารถออกมาได้คุณก็ต้องเฉลี่ยเงินออกมาเพื่อให้คนอื่นที่เขามีเวลาเนี่ยไปเขาจะได้ไม่ต้องเสียรายได้ เพราะวันหนึ่งค่าแรงสามร้อยบาทเนี่ย เขาต้องเสียแล้วนั่นคือเขาเสียสละแล้วแต่คุณไม่ได้ออกมาร่วมกิจกรรมกับเขาคุณก็ช่วยค่ารถมวลชนเป็นแบบนั้น ผมสอนมวลชนให้มวลชนคิดเป็นผมสอนมวลชนให้มวลชนรับผิดชอบในการต่อสู้ประชาธิปไตยผมไม่ได้สอนมวลชนให้งอมืองอตีนเหมือนนปชนปชตั้งเวทีเท่าไหร่ห้าสิบล้าน เวทีครั้งหนึ่งห้าสิบล้าน สิบล้านอัพขึ้นทุกครั้งถ้าจัดเวทีแต่ของพวกผมไม่ใช่มวลชนต้องทำแล้วมันจะบีบวงเงินของมันเอง ผมบอกให้มวลชนคิดให้เป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมบอกว่าผมมีปัญญาพอที่พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมกันเนี่ยถามว่าเจ้าเจมส์เนี่ย รายได้วันเท่าไหร่วันหนึ่งบางทีได้ร้อยหนึ่งนะครับถ้าโชคดีหน่อยได้สองร้อย ก็อยู่ที่ว่าเงินมีไม่มีกาดมีอยู่กี่คนเนี่ยกาดสมุทรปราการมีกี่คน กาดเวลาดูแลเวทีได้คนเท่าไหร่ครับวันหนึ่งคนละร้อยห้าสิบบาท ถามว่าเอาเงินมาจากไหนเงินวันละร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทสามสิบคนเป็นเงินเท่าไหร่ ใช้ใช้หัวสมองคิดหน่อยสิ ใช้สมองคิดหน่อยสิครับ ว่าจะเอาเงินมาจากไหนฮะมวลชนจะบริจาคได้เหรอครับ แค่ค่าเวทีก็ตายแล้วครับวันหนึ่งเนี่ยเอาให้ได้แค่แปดพันแล้วกันนะจัดเวทีเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยสามวันเนี่ย ค่าเวทีวันละสองหมื่นก็หกหมื่นไปแล้วมวลชนจะบริจาคได้เหรอครับแปดพันก็เก่งแล้ว แล้วเงินที่เหลือมาจากไหนครับก็มาจากการค้าการขายนี่แหละ ระบบหมุนเวียนกันนี่แหละฮะ แล้วมันแล้วถึงไม่ซื้อของเราเขาก็ต้องไปซื้อของคนอื่นอยู่ดีเราก็ใช้วิธีอ่ะอยู่ด้วยกัน เราก็จำหน่ายยาของเราแล้วก็อยู่ได้ของเรา เราก็หมุนของเราอยู่อย่างนี้ฮะก็เป็นระบบมีสมาชิก สองพัน สามพัน คนอยู่ได้ สมาชิกบางทีไปได้ไม่ได้เราก็จัดเวรกันเอาคนนี้มากลุ่มนี้มาหน่อยนึงเอากลุ่มนี้หยุดไม่เป็นไรเอาคุณก็ช่วยสมทบค่ารถมาแล้วกัน คนที่ไม่ใช่นักกิจกรรมแม่งจะไม่รู้เลย แม่งจะไม่รู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมันจะต้องทำอะไรบ้างไม่รู้หรอกค่ะ มีแต่ปากดีว่าไอ้คนนู้นแม่งได้รับเงินมาอย่างนี้ไอ้คนนี้เอาแต่เงินบริจาคอย่างนู้นอย่างนี้แม่งก็ปากดีอย่างนี้แหละฮะเพราะมันไม่มีปัญญาแต่ผมมีศักดิ์ศรีของผมฮะ ศักดิ์ศรีของผมคือผมต้องทำให้ได้ ผมต้องเดินผมต้องยืนด้วยตัวเองให้ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งเงินบริจาคจากมวลชนในเรื่องการค่าใช้จ่ายส่วนตัว คุณคิดว่าต่อเดือนนึงเนี่ยแค่ค่ากิจกรรมก็เป็นแสนละค่าน้ำค่าไฟผมต้องออกเองหมด ค่ารถไม่เงินไม่พอผมก็ต้องออกไปถามสมาชิกสิว่าเข้าไปว่าไอ้หนุ่มโคราชเป็นคนจ่ายเงินถูกไหม ใช่ไหมว่าเป็นคนจ่ายเงินทั้งหมดเนี่ย เพราะผมเอาเงินจากยาเนี่ยนะครับได้กำไรจากการจำหน่ายยาเนี่ยส่วนต่างจากการจำหน่ายยาเนี่ยเอามาลงในการเคลื่อนไหวถ้าเกิดผมเป็นคนโลภหรือเป็นคนที่นะครับไม่ต้องอะไรผมไม่ต้องเอาเงินมาลงก็ได้ ค่าเวทีบอกนะ วันละสองแสนค่าศิลปินค่านักร้องที่ไปเนี่ยคนละพันคนละพันนะ คนที่ไปร่วมเวทีปราศัยเอาให้คนละห้าร้อยค่ารถกลับบ้านเพราะทุกคนไม่มีเงิน อาจารย์แต่ละคนเนี่ยมาจากปทุมธานีอาจารย์ราชันมาจากปทุมธานี นั่งรถมอเตอร์ไซค์ขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับสองคนผัวเมียมาขึ้นเวทีปราศัย ที่สมุทรปราการเงินค่ารถก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี นั่งแท็กซี่ไม่ได้เพราะมันแพง จะต้องขับมอเตอร์ไซค์มาถ้าเวทีมีตอนนะครับถ้าเวทีมีตอนหกโมงเนี่ยบ่ายบ่ายโมงกว่าๆต้องออกมาแล้วจากปทุมธานีขี่รถกันมาสองคน มาขึ้นเวทีปราศัย มาขึ้นเวทีปราศัยนะ ผมถามว่าเราจะใจดำถึงขนาดที่ว่ากูไม่ให้เงินมึง แล้วให้มึงกลับไปเอง ถ้าผมเป็นคนโลภเป็นคนที่เห็นแก่ได้ผมไม่ต้องอะไรเลยครับแค่นั้นละจบ ไอ้นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดให้ทุกคนฟังนะครับแล้วก็อย่าดัดจริตเลิกดัดจริตกันได้แล้วฮะไอ้คนที่สู้เนี่ยมันสู้ทุกคนแหละฮะแต่คุณจะสู้ยังไงให้คุณสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไม่ให้เป็นภาระของมวลชน ก็ต้องทำอย่างนั้นฮะ คุณต้องมีพื้นฐานคุณต้องสามารถยืนได้ก่อนที่คุณจะมาไม่ใช่ไปแบมือขอแบมือขอว่าผมไม่มีจะแดกผมไม่มีจะกินแล้วไม่ใช่ไม่เกี่ยวฮะ เราต้องเลี้ยงตัวเราเองได้เราต้องอยู่ของเราได้ ในการต่อสู้เพราะเราพร้อมแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคุณรู้ไหมว่ารายได้ต่อเดือนหนึ่งเดือนละสามแสนสี่แสนเนี่ยแม่งหายเกลี้ยงหมด ไม่มีเหลือเลย จากใคร จากใครฮะเป็นคนทำ ไม่มีอะไรขึ้นมาจู่ๆมาปุ๊บปั๊บไม่มีการเตรียมตัวถามว่าทุกคนเนี่ยที่ถูกเรียกตัวไปเนี่ยเขามีครอบครัวไหมมีครอบครัว มีเงินที่จะต้องใช้จ่ายให้ครอบครัวไหมมีธุรกิจเขาพังไหมฮะ พวกคุณไม่มีธุรกิจพวกคุณก็ไม่ต้องอะไรฮะพวกคุณไม่เดือดร้อนอยู่แล้วฮะ พวกคุณก็สบายสบายกูไม่ต้องมีธุรกิจกูไม่ต้องรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น คุณก็อยู่ได้ครับโดยการขอเงินบริจาคแต่พวกผมมันอยู่ไม่ได้ฮะเพราะมันมีครอบครัวและจะเอาเงินของนะครับมวลชนไปใช้กับครอบครัวมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดแล้วก็มองค่าของคนอื่นบ้าง แล้วก็มองคนอื่นอย่าไปดูถูกคนอื่นว่าคนอื่นเป็นอย่างนั้นแสดงว่าถ้าเกิดคุณคิดมองอย่างนั้นน่ะคุณน่ะเป็นเอง ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยแม่งโคตรเจ็บแค้นเลย โคตรเจ็บใจเลยนะครับไม่ใช่เจ็บธรรมดาโคตรเจ็บเลยครับ เจ็บโดยกระบวนการนี่แหละครับ ไอ้คนมาบอกว่าเฮ้ยทำไมมึงต้องไปรายงานตัวแล้วจะให้ผมทำยังไงอ่ะ เอาผมถามหน่อยจะให้ไปทำยังไง ทุกอย่างพังหมด หนีก็หนีไม่ได้เพราะอะไรครับไม่มีเงิน เตรียมตัวไม่ทันทุกอย่างถูกบล็อกถูกอะไรหมดครับพังหมดครับล้มเละเทะหมด ใครช่วยได้ หนีก็ไม่มีเงิน ลูกน้องอีกกี่คนครับเกือบสามสิบคนนะ ใครจะดูแล ใครจะช่วยเขาเราจะทำยังไงจะมีเงินก้อนไหนให้เขาบ้างช่วยเขาบ้างนะครับขยับบ้างให้เขาหนีได้บ้างคุณคุณเล่นไม่ห่วงใครเลย คุณบอกอ๋อกูหนีออกมาตัวคนเดียวกูสบายตัวแล้วกูรอดอ่ะและไอ้คนที่อยู่ข้างหลัง ไอ้คนที่ร่วมด้วยช่วยกันจะทำยังไงมันจะหนียังไงมันจะทำยังไงมันจะขยับยังไงคุณเคยคิดไหมมีน้ำใจบ้างไหม เพราะสถานะมันต่างกันฮะเพราะคุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแต่ผมเนี่ยต้องรับผิดชอบคน เพราะผมทำมวลชนไง ผมก็ต้องบอกถึงความเข้าใจทุกคนนะครับที่จะเข้าใจผมยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่คุณช่างหัวคุณนะฮะ แต่วันนี้สู้เพื่อชนะ วันนี้เสียชีวิตเป็นหนึ่งคนก็คือสุกิจ ชัยมงคลหรือว่าเจมเป็นคนขับรถของผม แล้วเสียชีวิต หนีไม่ได้ไปไหนไม่ได้เพราะไม่มีเงิน เพราะถ้าเกิดไปขอบริจาคจะถูกคอรหานินทาว่าขอเงินมวลชน ก็จะถูกไอ้พวกที่ปากมากหรือไอ้พวกที่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นว่ามึงไม่มีปัญญาไปดูถูกมันก็มีศักดิ์ศรีมันมันก็ไม่ไปขอใคร ผมเองก็ช่วยมันไม่ได้เพราะไม่มีเงินแล้วครับหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พังไปหมดครับเพราะจากนะครับความผิดพลาดในการบริหารงานของพรรคเพื่อไทยของนปชทำให้ประชาชนทั้งประเทศทำให้คนเสื้อแดงทั้งประเทศล่มสลายไปพร้อมกัน นั่นแหละครับคือสิ่งที่พวกผมเจ็บแค้นคุณไม่เจ็บแค้นช่างคุณแต่ผมมาเจ็บแค้น เจ็บแค้นในสิ่งที่กระทำแล้วมันสมควรอย่างที่ผมด่าไหมนะแล้วบ้านเมืองชิบหายไปขนาดนี้เป็นยังไงอ่ะ แล้วก็มาด่าว่าผมว่ามึงอย่าไปพูดเรื่องเก่าพูดไม่ได้รับไม่ได้ เอาไม่ได้หนุ่มอย่าพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้พอแล้วทุกคนพูดมาพอแล้วมันเป็นความเจ็บใจแล้วเป็นสิ่งที่อยากจะระบายให้ทุกคนได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นฮะ เพราะทุกคนไม่เดือดร้อนหรอกครับแต่ไอคนที่มันถูกกระทำเดือดร้อนฮะ เพราะผมไม่มีเงินสวัสดิการจากไหนมาช่วยผมไม่มีเงินจากใครมาช่วยเลยฮะ วันนี้ต้องมานั่งเขียนงาน ต้องมานั่งเขียนภาพประกอบภาพละสองร้อยบาทกูก็เอาฮะ บางทีเขียนทั้งวันนะครับได้ภาพละสองร้อยกว่าบาทก็เอาครับเพราะให้มีเงินเลี้ยงชีพเพราะผมไม่ต้องการงอมืองอตีน ไม่ต้องการขอเงินบริจาคจากใครไม่ต้องการขอจากใครให้กูอยู่ได้ด้วยตัวกูเองพยายามทำทุกทางครับไม่งอมืองอตีนก็แค่นั้นเองครับ พวกผมทำกันอย่างนี้ฮะ ทำอะไรได้ทำกันไปฮะ ที่หนีกันมาอยู่ได้นี่ก็หลายคนก็นั่งทำงานกันครับไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆก็อย่างที่ผมบอกฮะผมมีอาชีพฮะผมมีฝีมือ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจด้วยนะฮะผมก็เรียนทุกท่านว่าวันนี้เนี่ยการเสียชีวิตเนี่ย เมื่อกี้นี่ก็ออกนอกเรื่องไปเยอะ นะครับออกนอกเรื่องไปเยอะต้องขออภัย ผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องว่าวันนี้ท่านทุกท่านต้องระวังตัว แต่มันก็จะเกิดเหตุนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับประยุทธ์จันทร์โอชามันจะต้องกวาดล้างกลุ่มอามาตย์เป็นคนจัดการ นะครับชีวิตเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับ ที่ต้องสูญเสียไปจากฝีมืออามาตย์ผมจะจำเรื่องนี้เอาไว้และจำใส่ใจไว้กูจะต้องล้างพวกมึงให้ได้เหมือนกัน ก็ดูใจกันแล้วกันครับว่ากูก็จะล้างมึงอะ ในเมื่อมึงฆ่าประชาชน อย่างเลือดเย็นมึงทำอย่างเลือดเย็นถึงวันนั้นเมื่อกูชนะเมื่อไหร่ประชาชนยึดอำนาจกับประเทศนี้คืนกลับมาได้เมื่อไหร่กูจะล้างพวกมึงให้เหี้ยนทุกคนกูจะไม่ให้พวกมึงเหลือเลย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนว่าเก็บความแค้นเอาไว้ เก็บสิ่งนี้เอาไว้เป็นแรงผลักดันให้เราสู้ฮะ เพราะผมคิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วฮะวันนี้ประเทศชาติเนี่ยขาดอยู่อย่างเดียวก็คือขาดผู้กล้า ขาดอย่างเดียวครับผู้กล้า ผมอยากให้ทุกคนเป็นผู้กล้าแล้วเรามีแนวทางของเราที่เราจะเดินของเราเรามีหลักของเรา อย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมก็คิดเป็นระบบของผมฮะผมไม่สเปะสปะผมไม่นะครับ ทำอะไรก็ไม่รู้วันนี้เนี่ยต้องมีหลักหลักการที่จะเดินหลักการที่จะรวบรวมมวลชนทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะรวมมวลชนร่วมให้ความร่วมไม้ร่วมมือทุกคนแต่เราต้องคิดให้หนัก วันนี้เสียชีวิตไปอีกหนึ่ง ซึ่งเป็นคนที่ใกล้ตัวผมณขณะนี้ผมอยู่ต่างประเทศผมไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลย แค่จะอยู่ ให้รอดไปวันๆเนี่ยเพื่อที่จะอยู่ให้รอดไปนะครับต่อวันหนึ่งเนี่ย ก็บุญกลาหัวแล้วครับในขณะที่หนีมาอยู่ต่างแดนไกลบ้านไกลเมืองขนาดนี้ แค่ประคองชีวิตได้ก็ดีแล้วฮะ ไม่มีปัญญาที่จะไปช่วยอะไรเขาได้เลยฮะ พอพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็จะกลายเป็นเรียกคะแนนสงสารไม่ต้องมาสงสารผมฮะ ผมก็จะสู้ของผมในแนวทางของผมฮะ เพราะว่าเวลาขอบริจาค ก็จะเอาไปนินทาว่าขอเงินบริจาค เดี๋ยวก็ขอเดี๋ยวก็ขอไม่เพราะฉะนั้นไม่ต้องบริจาคผม ผมจะอยู่ยากลำบากขนาดไหนผมจะอะไรยังไงนั่นคือสิทธิ์ของผมนั่นคือสิ่งที่ผมเลือกเส้นทางที่ผมเลือกเองฮะเพราะผมเลือกเดินทางแบบนี้ผมก็จะรับผิดชอบตัวเอง ผมก็ขอตัดสินแบบนี้แหละครับแล้วก็เดินแบบนี้ฮะ แล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าประมาทกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนฮะวันนี้ผมเสียใจมาก ที่ความเจ็บแค้นที่ผมอัดอั้นตันใจเนี่ยที่ผมอยากจะพูดออกมาเนี่ยจากการสูญเสีย นะครับคนใกล้ชิดคนหนึ่งไปเนี่ยจากการกระทำของกลุ่มอำมาตย์และคณะคสช.ไอสัตว์เดรัจฉานไอโจรปล้นชาติเนี่ย พ่อแม่พี่น้องต้องจำใส่ใจเอาไว้ว่าวันนี้ความแค้นเราเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้ให้มากครับ ถ้าใครบอกว่ามึงอย่าไปแค้นไม่แค้นไม่ได้ต้องแค้นนะว่ามันทำกับเราขนาดไหนฮะ มันถึงต้องล้างกันไงเก็บความแค้นมาเป็นแรงผลักดันที่จะส่งไปยังอุดมการณ์ของเราให้มากที่สุดนะฮะ เอาละครับวันนี้ก็เรียนพ่อแม่พี่น้องเท่านี้ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับไว้อาลัย แด่ดวงวิญญาณของสุกิจนะครับชัยมงคลหรือว่าเจมส์ ซึ่งเป็นนักต่อสู้ประชาธิปไตย เขาก็ถือว่าวันนี้เนี่ยนะครับเอาชีวิตสังเวย นะครับให้กับกลุ่มอามาตย์ไปเรียบร้อย เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องสุกิจก็คือวีรชนคนหนึ่งครับ ที่เป็นฝ่ายเสื้อแดงแล้วถูกกระทำจน